ชาวราศีพิจิกชีวิตกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิก จะเต็มไปด้วยโอกาส ทางการเงินเรื่องของความมั่นคงก็จะเริ่มมั่นคงมากขึ้นชาวราศีพิจิกต้องบอกว่าเป็นคนกตัญญู เป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านกูเอาแค่ตัวกูเองแค่นี้กูก็จะตายห่าแล้ว นี่คือชาวราศีพิจิกที่รักขา เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของการงานใครที่กำลังมีความกังวลอยู่คลิปนี้ ต้องดูให้จบ แล้วใคร กลัวพลาดให้กดติดตามไว้สำหรับทุกคลิป ต้องบอกว่าเรื่องของการเรื่องของงานกำลังพุ่งดวงกำลังมา แม้กระทั่งในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะทำงานให้กับชาวราศี พิจิกอย่างเต็มที่ โชคชะตา ดวงชะตาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปสำหรับเรื่องของลาภลอยอันนี้ก็จะเข้านะเพราะฉะนั้นเรื่องของงานเนี่ยแล้วเรื่องของครอบครัว มันจะมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวกับเรื่องของ เวลาด้วยเพราะฉะนั้น วางแผนให้ดีๆ ครอบครัวก็ต้องดูงานก็ต้องเต็มที่ แล้วนี่ คือสัญญาณที่บอกว่าชาวราศีนี้กำลังจะมีโชคใหญ่มีโอกาสได้ลาภลอยมีโอกาสถูกหวยมีโอกาสถูกลอตเตอรี่มีโอกาสแจ็คพอตแตกที่ราคา ตัวเลขต่างๆที่จะส่งสัญญาณมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยานพาหนะ ชาวราศีนี้จะมีโชคลาภกับสิ่งที่อาจารย์พูดไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภครั้งใหญ่ บางท่านจะได้เงินก้อนใหญ่หรือบางท่าน จะได้ยินข่าวดีเกี่ยวกับโครงการ สัญญาที่ติดขัดอยู่ จะลุล่วงไปด้วยดีที่ราคาเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้เป็นคนที่มีออร่า ต่างจากคนธรรมดาทั่วไป อาจารย์บอกเลยว่าสิ่งที่ทำให้ชาวราศีนี้ประสบความสำเร็จได้ เกิดจากความกตัญญู เกิดจากความซื่อสัตย์พูดคำไหนคำนั้นชาวราศีพิจิก 96% เป็นแบบนี้อีก 4% อาจจะเหี้ยเดรัจฉานเลยก็ได้อันนี้ก็มี เรื่องของเวรเก่า เวรกรรมเก่า จะเป็นแบบผูกจิตหรือว่าติดมาในรูปแบบใดก็แล้วแต่บางท่านมีเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของลูกหลาน บางท่านมีเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของเพื่อนร่วมงาน บางท่านอาจจะมีกรรมเก่า ในรูปแบบของ ผัวเมียอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการเรื่องของงานชาวราศีนี้มีโอกาสเดินทาง เปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่เปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงาน แต่ถามว่าถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วดีหรือเปล่า อาจารย์เทพก็ต้องบอกแบบตรงไปตรงมาว่าชาวราศีนี้จะเกิดความโชคดีกับชีวิต ประตูบุญกำลังจะเปิดออก ให้กับชาวราศีพิจิกทำอะไรได้ง่ายขึ้นประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น แล้วใครที่เป็นนักลงทุน investor ไพ่ใบนี้เนี่ย เป็นไพ่ตัวแทนของดาวพุธเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรืออาจจะหมายความว่าเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บางท่านกำลังรอขาย ตึก บางท่านกำลังจะย้าย จากบ้านเก่าไปอยู่บ้านใหม่เพราะฉะนั้นสถานที่นั้นต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงมากๆไพ่พระฤาษีเป็นตัวแทนของดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นในเรื่องของอำนาจของดาวพฤหัสเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์เป็นเรื่องของวิชาความรู้ ท่านใดที่กำลังจะต้องสอบแข่งขัน หรือว่าอยากจะได้เลื่อนตำแหน่งใหม่หรือบางท่านจะต้อง ไปเรียนต่อเพื่อปรับวิทยาฐานะ จากรองอธิการบดีเป็นอธิการบดีจากรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรี จะประสบความสำเร็จทีละขา ท่านใด อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพก็แอดไลน์มาที่ 094 419 8566 อีกหนึ่งเรื่อง ท่านใดอยากจะบูชากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีรุ่นคลาสสิกรุ่นนี้ 13,900 ส่วนที่เห็นอยู่ในตู้นี้ 29,700 ผ่านพิธีปลุกเสกมหาเทวา พุทธาภิเษกไม่รู้ว่าจะยังไงอาจารย์หนูติดขัดไปหมดลองเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์จะเป็นกระเป๋าสตางค์ยี่ห้อใดก็ได้ยิ่งแพงยิ่งดีจำไว้แค่นี้นี่คือที่อยู่อาศัยนี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับ เราว่ากันต่อสำหรับเรื่องของการเดินทางในช่วงนี้ชาวราศีนี้จะคิดเร็วทำเร็วลงมือเร็ว แต่สิ่งที่อยากจะเตือนสำหรับชาวราศีพิจิก สำหรับชาวราศีพิจิกต้องบอกว่าในเรื่องของนิมิตในเรื่องความฝันมันจะมีความ คล้ายความจริงมากที่สุดเหมือนเกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นฝันดีหรือฝันร้าย หรืออาจจะมีเซนส์บางอย่างอาจจะมีสัมผัสอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ชาวราศีพิจิกรู้สึกตัวว่า มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเราเพราะนั้นผลบุญที่ได้สร้างมาบารมีแห่งครูบาอาจารย์กำลังจะจัดสิ่งดีๆให้กับชาวราศีพิจิก การให้ด้วยใจบริสุทธิ์เป็น สิ่งที่จะเสริมพลังให้กับชาวราศีนี้ประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้น สิ่งที่คิดไว้สิ่งที่หวังไว้จะนำพาชาวราศีนี้ไปถึงเป้าตรงนั้น แล้วท่านใดที่ ทำมาหากินในรูปแบบของการลงทุนจะเป็น investor ระยะยาวหรือจะเป็นนัก trader ต่างๆเก็งกำไรระยะสั้นในช่วงนี้ใครที่ขาดทุนอยู่กราฟจะขึ้น กราฟจะขึ้นอย่างนี้เลย ส่วนในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าคนที่มีบารมีเนี่ยจะให้การสนับสนุนหรือจะช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวราศี พิจิก ทำให้ปัญหาต่างๆลุล่วงไปได้แต่ก็ต้องบอกว่าในสำนักงาน ในองค์กรนั้นชาวราศีพิจิกทำอะไรก็มักจะโดดเด่นกว่าชาวบ้าน ทำอะไรก็มักจะมีคนอิจฉาริษยา ในเรื่องของการถูกหักหลัง ในเรื่องของการถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าแทงข้างหลังตัดแข้งตัดขา อาจจะเกิดขึ้นได้ในรูปแบบ ที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นการที่เราประสบความสำเร็จหรือว่าได้รับชัยชนะ จำไว้ว่าโลกใบนี้มันมีมุมมืด แล้วมันก็มีมุมสว่างเสมอขณะที่เราประสบความสำเร็จก็มักจะมีคนอิจฉา เพราะฉะนั้นมีคนที่ชนะมันก็จะมีคนที่แพ้ อะไรที่ไม่จำเป็นที่จะต้องออกแรงปะทะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยก็ปล่อยไปตาม นั้นไม่ต้องไปขัดแย้งนะเพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราเดือดร้อนมากกว่าเดิม ส่วนในเรื่องของสุขภาพ จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาการพยาบาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นลูกๆหลานๆหรือว่าเพื่อน เกิดความเดือดร้อนจะต้องรักษา สุขภาพ รักษาร่างกายแล้วก็อาจจะเกิดการถูกหยิบยืมเงินก้อนใหญ่ เพราะฉะนั้นถามว่าช่วยเหลือได้ไหม ได้แต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วอาจารย์บอกครั้งอย่างหนึ่ง หลายๆครั้งที่พวกเราให้ เงินคนยืมไปเนี่ย ทุกครั้งที่ให้ยืมไปมันหมายความว่าเรากำลังเริ่มสร้างบาปมากขึ้นเริ่มสร้างเวรสร้างกรรมมากขึ้นหรือหมายความว่าเราไปรับกรรมของเขามาเป็นกรรมของเรา การปฏิเสธคือการแก้กรรมที่ดีอีกแบบหนึ่ง แล้วใครที่รู้สึกว่าตัวเองโชคไม่ดีเลยทำอะไรก็ติดขัดอาจารย์ หวยก็ไม่เคยถูก ที่บ้านก็มีปัญหากับเจ้านายก็มีปัญหา แก้ง่ายนิดเดียวแล้วได้ผล1,000,000%ตักบาตร เพียงแค่ตักบาตรอาจารย์บอกเลยว่าหลายๆคนที่นับถือศาสนาพุทธ ลืมกิจกรรมนี้ไปจนแทบหมด จะไปทำก็แค่ว่ามันง่าย เอาเงินไปหยอดกระปุกแล้วได้บุญมันมีจริงหรือเปล่า อาจารย์บอกเลยว่าพวกเราทำอะไรที่ผิดพลาดมาเยอะ พระพุทธเจ้ามีกิจกรรมไม่ได้เยอะเลยแค่เผยแผ่ศาสนากับ เดินบิณฑบาตให้ พี่น้องคนที่ให้ เขาเรียกว่า ประสบนิกรหรือเปล่าวะให้ชาวบ้านนี่แหละมาทำบุญ ให้พวกเราได้เกลาจิตใจตัวเองให้เป็นผู้ที่แบ่งปัน นี่คือกุศโลบายของพระพุทธเจ้าของเรา ให้พวกเรากล้าที่จะเสียสละแม้ว่าจะเป็นเรื่องของเวลานอนนะแล้วมีหลายๆท่านที่อยู่ต่างประเทศ หลายเยอะเลยอาจารย์ ช่วยไปทำบุญให้หนูหน่อยได้ไหม หนูจ้างล่ะเอาอาจารย์ก็เลยตัดสินใจว่าใครจะจ้างอาจารย์ ตักบาตรตอนเช้า7 วันหรือว่าจะเป็นวันพระ หรือว่าจะทำบุญ9 วัดในช่วงวันเกิดหรือว่าวันพิเศษต่างๆอาจารย์กำลังมีแพ็กเกจมาให้พวกเรานะแล้วตอนนี้เพิ่งเริ่มทำ เป็นแผนขึ้นมาว่าจะยังไงดี นะเพราะฉะนั้นอันนี้จะง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องการตักบาตรอย่าให้ขาดไอการที่เราจะโอนเงินไปเข้าวัดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแต่การที่เราจะต้องตื่นแต่เช้ามารอพระเพื่อจะใส่บาตรเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วไอการที่เราจะต้องไปทำบุญให้ครบ9 วัดโคตรยากบางครั้ง3 วัดแล้วอาจารย์ วันที่4ไม่ไหวว่ะแม่เห็นร้านลาบแล้วไม่ไหวแล้วเอา3 วัดก็พอ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำบุญจะทำแบบใดก็ถือว่าได้บุญเหมือนกัน ส่วนในเรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยใครที่กำลังคิดว่าอาจารย์ บ้านอยู่ไม่เป็นสุขเลยมันเหมือนมีอะไรติดขัดไปหมดเลยเดี๋ยวอาจารย์จะ บอกว่าจะทำยังไงในเบื้องต้นของหลักการของฮวงจุ้ย ท่านใดอยากจะร่วมบุญบริจาคสมทบเงินซื้อรถวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบัง อาจารย์มาบอกบุญใครจะทำก็ทำใคร ถนัดทำแบบใดก็ทำ นะสำหรับอาจารย์ เชื่อว่าการให้ชีวิตใหม่กับคนเจ็บคนป่วยอันนี้ถือว่าอานิสงส์แรงมากๆใครจะบริจาคเงินใครอยากจะทำบุญก็ กสิกรไทย 1208980765 สุพิชยาละวะปรยะตอนนี้ยอดเงินอยู่ที่ 80,000 กว่าบาทเกือบ 90,000 แล้ว อาจารย์ตั้งใจไว้100 คันแต่ไม่น่าจะรอดแต่ช่างมันไม่เป็นไรทำเท่าที่เราทำได้ แล้วพวกเราเคยสังเกตไหมว่า ทำไมเหล่าเศรษฐีทำบุญ กับโรงพยาบาลทีเป็น10 ล้าน 20 ล้านแต่ทำไมชีวิตเขาถึงไม่อับจนสักทีเขาใช้เงินมหาศาลเพื่อจะช่วย บริจาคให้ชีวิตคนดีขึ้นทำไมมัน เขาไม่หมดละตังค์อ่ะไม่หมด คนเหล่านี้ อาจารย์บอกเลยว่าเขาให้โดยที่ ไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะต้องถูกหวยไม่ได้คาดหวังว่าครอบครัวฉันจะต้องดีขึ้นเขาให้ด้วยใจบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่บริสุทธิ์ส่งออกไป เราจะได้สิ่งที่บริสุทธิ์กลับมาเมื่อเราให้ชีวิตที่ดีกับคนที่กำลังขาดโอกาส ยากไร้ ชีวิตเขาดีขึ้นชีวิตเราจะดีขึ้นนี่คือความลับที่เหล่าเศรษฐีไม่เคยบอกเราในการทำบุญ อาจารย์ว่าแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นทำแบบใดก็ได้แบบนั้นแล้วจำไว้ว่าการที่เราเอาเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไปอัดไว้ในวัดแต่ถ้าเมื่อไหร่เจ้าอาวาสไม่ได้ ส่งต่อเงินนั้นชีวิตเราจะตันอยู่อย่างนั้นแหละทำอะไรก็ติดขัดไปหมด สุดท้ายจะปล่อยไปอีกทีไง สีกาเอาไปแดก จำไว้ว่าพระพุทธเจ้าส่งมาเพียงหลักคำสอนกับให้พวกเราได้ทำบุญตักบาตรก็แค่นั้น แต่พวกเราพลาดตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของการบุญ ทำแบบใดก็ได้แต่จำไว้นะว่ามีเจ้าอาวาส อีก90 กว่าเปอร์เซ็นต์กำลังช่วยเหลือชีวิต เด็กๆกำพร้า ช่วยเหลือคนที่ยากไร้อยู่กำลังสร้างโรงเรียนให้กับเด็กๆวัดเหล่านี้ไปทำเถอะเพราะอะไรไม่ได้ตันที่วัดแต่ส่งต่อให้กับชีวิตน้อยๆเพื่อให้ชีวิตเหล่านั้น ดีขึ้น ว่ากันแบบนี้แล้วท่านใดที่รู้สึกว่าชีวิตมันติดขัดเหลือเกินอาจารย์ หนูไม่รู้จะแก้ยังไงวิธีแก้บอกไปแล้วอาจารย์อยากจะบอกว่าแต่ละคนชีวิตไม่เหมือนกันหรอกสำหรับของอาจารย์เนี่ยทุกแรกที่หนักที่สุดของอาจารย์เกิดขึ้นในช่วงอาจารย์ อยู่ป.3 ตอนนั้นอยู่ที่ โรงเรียนบ้านท่าข้าม อำเภออรัญญประเทศ ในช่วงเย็นวันหนึ่ง หลังจากที่อาจารย์ได้เดินทางกลับจากโรงเรียนบ้านท่าข้าม เดินทางด้วยเท้าเปล่าตีนเปล่าเนี่ย ประมาณ1 กิโลเพื่อจะกลับบ้านอาจารย์อาศัยอยู่กับยายแม่อาจารย์เนี่ยไปต่างประเทศ ไป เผชิญโชคในรูปแบบของแกนะถ้าไม่ไปแม่ก็ไม่รอดลูกๆก็ไม่รอดสุดท้ายก็ส่งอาจารย์ไปอยู่กับยาย เย็นวันนั้นแหละอาจารย์บอกเลยว่าชุดนักเรียนของอาจารย์ เสื้อนักเรียนของอาจารย์สมุดหนังสือดินสอยางลบทั้งหมด จากพระมหากษัตริย์รัชกาลที่9 นั่นคือสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ให้กับเด็กๆลูกๆหลานๆของพระองค์ เครื่องเขียนพระราชทาน กางเกงของอาจารย์เนี่ยยายเลือกตัวใหญ่ที่สุดกะว่าถ้าอาจารย์อยู่ยาว ใส่ตั้งแต่ป.1 จนป.6 ได้เลย เด็กยากจนก็จะมีชีวิตในแบบนี้เพราะฉะนั้น ในช่วงเย็นวันนั้นแหละอาจารย์ ได้ยินคำคำหนึ่งที่ยายบอกว่าเอง3 คนอาจารย์มีพี่น้อง3 คนอาจารย์เป็นคนกลาง เองจะต้องไปอยู่กับพ่อที่กรุงเทพแล้วนะ อาจารย์บอกเลยว่าความรู้สึกที่มัน ใจที่มันตกไปอยู่กับดินเนี่ยมันเป็นยังไง ความรู้สึกแย่ที่สุดใน เด็กที่อายุไม่ถึง10 ขวบ เกิดอะไรขึ้นอาจารย์นึกในหัวเลยว่าอาจารย์จะไม่ได้อยู่กับยายแล้วจะไม่ได้กินน้ำพริกฝีมือยายแล้วจะไม่ได้กินข้าวไข่เจียวที่ยายใส่ ถั่วฝักยาวหั่นสั้นๆทอดให้พวกเรากิน อาจารย์จะไม่ได้ไปเล่นกับพี่น้องญาติพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ไม่ได้เก็บเห็ดฟางในตอนเช้าที่เด็กๆต่าง ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาแย่งกันเก็บเห็ดฟางเพื่อไปทำอาหาร จะไม่ได้ไปแย่งกันเก็บมะม่วงขณะที่มีพายุฝน ทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์ได้ มัน รู้สึกว่าเราจะไม่เจอแบบนี้อีกแล้ว เราจะไม่ได้กระโดดหนังยางกับเพื่อนแล้วจะไม่ได้เล่นหมากเก็บอีกแล้ว วันต่อมาประมาณสักช่วงบ่ายๆรถเปอโยสีเขียว 305 เปอโย 305 ในตอนนั้นเนี่ยพอพ่ออาจารย์มารับอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์เริ่มร้องไห้ตั้งแต่ ยังไม่ขึ้นรถนั่งในรถ3คนพี่น้อง ด้านหลังก็ยังร้องไห้ไปจนถึง กรุงเทพอาจารย์จะนั่งริมและอาจารย์ก็จะมองออกไปทางหน้าต่าง ในหัวไม่รู้ว่าเต็มไปด้วยอะไรแต่รู้ว่ามันเต็มไปด้วยความทุกข์แล้วหลายๆครั้งที่อาจารย์ กับพี่น้องอีก2คนโดนทำโทษโดยที่ไม่มีสาเหตุ อาจารย์ก็จะมีมุมเล็กๆของอาจารย์ในห้องนั้น มันจะมีโต๊ะกินข้าวอยู่อาจารย์ก็จะไปอยู่ในมุมนั้นของอาจารย์มืดๆทุกครั้งที่พ่ออาจารย์กับแม่เลี้ยงทะเลาะกัน แล้วมันก็จะผ่านมาถึงพวกเราทั้ง3คนด้วย นี่คือทุกข์แรกของอาจารย์ที่รู้สึกว่าทุกข์ที่สุด ในโลกอาจารย์บอกเลยว่ามีอีกหลายเรื่องที่แม่อาจารย์ยังไม่รู้ว่า พวกเรา3คนผ่านอะไรมาบ้าง นะเพราะนั้นขายกระเป๋าหน่อยนึง จะต้อง เพื่อจะได้หาเงินหาทอง นะจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ท่านใดอยากจะบูชากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ถ้าไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนจงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ แล้วถ้าวันนี้อยากจะซื้อของขวัญให้กับตัวเอง ซื้อของขวัญให้กับคนที่เรารักให้ซื้อกระเป๋าสตางค์ สุพิชยา กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์นี่คือที่อยู่อาศัย นี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับ เราถึงแม้ว่าในยุคสมัยนี้จะเป็นการโอนการสแกนแต่สุดท้ายแล้วจำไว้ว่า พวกสแกมเมอร์มิจฉาชีพมันสามารถที่จะดูดเงินเราหายไปได้เลย ทั้งแบงค์มีล้านหมดล้านมี10ล้านหมดทั้ง10ล้าน แม้กระทั่งหุ้นที่อยู่ในพอร์ต มันสามารถที่จะเข้าไปโจรกรรมแล้วขายหุ้นของเราไปได้ อาจารย์อ่านหนังสือมาหนังสือดีมากๆอาจารย์ต้องขอให้ชาวราศีพิจิกผลบุญที่ได้สร้างมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาประจำตัว บารมีแห่งครูบาอาจารย์ ขอให้ประตูทรัพย์ประตูบุญประตู สวรรค์จงเปิดให้กับชาวราศีพิจิก ได้มีเงินแสนเงินล้านร้อยล้านเข้ามาในกระเป๋า